น้องลูกจันทร์แสนดีกับภารกิจที่เพิ่งเริ่มต้นกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้เจอกันแล้วนะน้องลูกจันทร์แสนดี
ไม่เอาหนูไม่เอาไม่เอา มาดูแลลูก ไปไหนไปไหน ไม่ได้มาทำอะไรลูกเอ้ย
หลบเก่งว่องไวมากพอสมควรเลยครับ กว่าที่จะได้เจอกัน กว่าจะได้ตรวจ กว่าจะได้รักษา เดินขึ้นเขาลงเขา จนรองเท้าพี่จันเนี่ยถึงกับขาดต้องเดินเท้าเปล่าเพื่อตามหาหนู นาฬิกาที่ใส่อยู่เนี่ยถึงกับเตือนหัวใจเต้นผิดปกติ เอ๊ะ เขามีแต่นาฬิกา จีช็อค แต่ของพี่จันเนี่ยนาฬิกาช็อคครับ ส่วนพี่ปลาเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับแทบจะไม่ต่างกัน ได้ข่าวว่าร่างกายเนี่ยแทบพังเลยครับ ผมก็แอบขำพี่ๆเขาครับ ตุลาเนี่ยให้พี่ๆเขาพักยาวนานมากเลยล่ะ เพราะจะได้มีเวลาดูแลเขา วันนี้เนี่ยก็เลยเหมารอบเดินภูเขาให้เร้าใจกันไปทั้งคู่เลยครับ กลับมาที่การทำงานของเราดีกว่าครับ หลังจากที่เจาะเลือดน้องลูกจันทร์เสร็จแล้วเนี่ย ภารกิจยังไม่เสร็จครับพี่ๆเจ้าหน้าที่และพี่ๆอาสาเนี่ยต้องช่วยกันทำภารกิจดูแลน้องต่อครับ เราต้องขนน้ำและอาหารไปยังจุดที่น้องลูกจันทร์นอนอยู่เป็นประจำ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันน้องลูกจันทร์ออกนอกพื้นที่ ระหว่างที่รอผลเลือดนะครับ ถ้าเขามีน้ำและอาหารเพียงพอในจุดนั้น เขาก็จะไม่เดินไปไหนครับ
ตรงนั้นมีต่อหลุม นี่อยู่ตรงนี้นี่ ผมเดินเข้าไปเจอแล้วถอยกลับมาหักไม้ขวางไว้อยู่ นู่นเอาต้นกล้วยครับ ตรงโล่งๆนั่นน่ะ
อ่าอย่าหยุดสิ เดี๋ยวหมดแรง ยังเหลือไหมพี่ ไม่ใช่แรงอะน้ำในถังอะ
ปริมาณน้ำที่แบกอยู่ข้างหลัง กับเส้นทางที่ต้องปีนเขาข้ามเขา ภารกิจครั้งนี้ใช้หัวใจกับพลังงานในร่างกายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆครับ ขอขอบคุณพี่ทุกคนครับ ที่ทำเพื่อน้องลูกจันทร์แสนดี
สองอ่างเลยสองอ่างเลย
มันมีกระมังมากี่ที่นะ สอง ชัดเจนนะชัดเจน เอ๊ะดินข้างในนี้มันร่วนดีเนาะ
เอามา
เอาดินเอาดินใส่ให้หน่อยก็ว่า
นี่ทำอะไรครับปลูกกล้วย เหลือไหมครับแรงเหลือไหม นี่ฝา แข็งสุดครับผมม้วนเดียวเลย น้ำห้าถัง แล้วก็กระมังสองลูกใหญ่ครับ
หลังจากที่ทำทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ก็เคลื่อนย้ายกำลังออกมาครับ ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะมารายงานผลให้ทราบกันนะครับว่าน้องลูกจันเนี่ยจะมาใช้บริการหรือเปล่าครับ เขามาใช้บริการแล้วนะครับ กล้วยหมดเป็นเครือๆเลย แถมยังใช้บริการน้ำในกระมังที่เตรียมไว้เยอะพอสมควรเลยครับ นอกจากนั้นยังอึโชว์ทิ้งไว้ให้ดู เพื่อจะบอกว่าให้ดูอึหนูนะครับ อึหนูเนี่ยยังดูโอเคอยู่ จะบอกทุกคนครับว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่ครับ ถึงแม้ว่าน้องลูกจันเนี่ยจะป่วย แต่ป่วยเพราะอะไรเราไม่ทราบครับ เรารอผลเลือดชี้ชัดอย่างเป็นทางการไปด้วยกันนะครับ แล้วมารอดูกันว่าแนวทางในอนาคตหลังจากที่เราทราบผลเลือดแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ